สวัสดีครับ มาพบกับ SUBARU XV 2.0 IP เบนซิน 4 Wheel นะฮะปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงแล้วครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,799 บาทครับ 72 งวดหรือ 6 ปี รถบ้านแท้นะฮะมือเดียวป้ายแดงครับ ออกศูนย์ สีส้มนะฮะ สวยงามรอบคัน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะฮะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control นะฮะ เกียร์ paddle shift airbag ABS นะฮะ มีจอมีกล้องถอย พร้อมปุ่ม push start เบาะสภาพสวยงามนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก รถสวยน่าใช้ครับ ราคาไม่แพง เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ รถเข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ